พร้พอไมไหมพร้อมไหมไม่พร้อมไม่พร้อมเลยฝากข้อความต่อเตียงนาคตหน่อยเร็วฝากข้อความต่อเตียงตอนออกมามันก้อ,กอยรู้ไปเลยไหมล่ะมันก้อยดันอยู่ไหนแล้ววะ เราไปเลยได้ไหมอะดูก่อนกลัวเนี่ยอุ้ยพิษนิดหิวไหวรู้ไปเลยค่ะแม่มาบอกมาอุ้ยยอมอ๋อคุ้นเคยคุ้นเคยกันยอมเปล่าอุ้ยไม่รู้หร หุ่นหุ่นใช่ไหมก็ห euh ุ่นอะมันน่ากลพี่เฟนอะไรอะลงงไงต่อเดินต่อไปตกใจน่ากลัวนักว่ะ มามามาจับมือไว้จับมือไว้วิอันน้เบลไม่ไปเฮ้ยหาไปแล้วหาไปได้ไงอ่ะไม่ลง้ว้าใช่ไมไหวไหมเนี่ยไหวไหมไหวไหมเนี่ยไปวนะ อา้าวกลับมาแล้วอ, <laughs> อ๋อจัยอ๋ออ๋ออะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ๋ออะไรลูกชุดน่ารักวาเนี้ตายไม่เล่าขอโทษค่ะใจเย็นใจเย็นเดนนี้จะต่อยผีแล้วล่าสุดใครเป็นคนทำขอไปบบดูน้องไนไปก่อน มาแล้วนะผมมาแล้วนะมาแล้วนะกูมาแล้วนะบ้าเอ้าเป็นไม่ต้องฟินกินแล้วเนี่ยคนคุ้นเคย เห็นได้าวอะไรอะเห็นไหมนั่งห้ทีวีได้ไม่ไม่นั่งคะไหมไม่นั่งค่ะเพื่ออัชรถไม่ไม่นั่งเอ้าว้ายน่คีดม่รอะไรกอนมาสนุกเลโอ๊ย อันนี้แหละชัวเดินให้เร็วไหล่มหน,นึ่งสอยโเ้ยอัยนี้ยโอ้ยโ้ยโยอ้นโอ้ยโอ้ยโ่ยโอ้ย้ยอ้ไโ้โยอ้ยยโอย้ยอ้ยอย้้้เคยโอ้ตายอ้ออ้นอย่อย ผีชุดดำด้วยนะเห็นไหมเราเสียทรงเท่เลยเป็นไงฮะอาการท้องสุดท้ายเทมาทั้งทาง เื่อใจใจอะอันนี้มันใจใจเลยก็ต้องบอกว่าผีเรานี่ก็ไม่แพ้เหมือนกันใช่แน่นอนอยู่แล้วน่ากลัวไม่แพ้อนาเบลจริงเขาจะมีความแบบแค่นั่งเฉยๆเราก็ตกใจแล้วอะเพราะงั้นก็คือขิงไม่ได้เลยว่าผีไทยไม่แพ้ใครในโลกชัวรแล้วนี่หน้าเป็นยังไงได้ข่าวว่าอได้ข่าวว่าไม่กลัวผีเลยเออเป็นยังไงบ้างปุ๊บตัดภาพ เออเออเออพอเข้าไปจริงก็กลัวมากเลยอ่ะซบพี่เฟนแบหนักมากเลยแบบกีดด้วยนะกีดเยอะมากกีเนยน่าจะได้ยินมาถึงนี้เลยแต่ในนี้ทุกคนอาจจะสู้อะไรผีไม่ได้เราทำไม่ได้เราทาได้เราทําได้ก็อยากจะฝากนะครับผมที่หยดสอนนะครับ10บตุลาคมนี้ในโร่มภาพยนตร์เจอกันครับ